พี่น้องทุกท่าน วันนี้จะมาโชว์การเสียบยอดด้านข้างนะครับ เป็นกิ่งยอดของ อลุงพรนะครับสวนมายอก้าสเปน อันนี้ยอดนี้ชื่อเดลาพาต้าครับผม ได้ทำการเสียบข้างนะครับ แล้วก็ใช้ bud booster ช่วยในการแตกยอดขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าแตกยอดขึ้นมาได้เร็วมากๆ เดี๋ยวผมจะตัดยอดนี้ทิ้งได้แล้วครับ เพราะถึงแก่เวลาแล้ว นะครับ จะเห็นได้ว่ารอยที่รัดแผลนี่ผมจะใช้ cable tie ในการรัดเพื่อให้เขา มั่นคงแล้วก็ไม่โดนลมพัดหักไปนะครับ เนี่ยผมจะตัดแล้วนะครับ น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัดข้างบนหน่อยครับเผื่อ เผื่อถ้าเชื้อโรคเข้าจะได้มีเวลาให้เขาอีกนิดนึง นะครับ ตึ๊บ เรียบร้อยครับผม ต่อไปยอดนี้ก็จะเป็นยอดที่เจริญเติบโต ต่อไปครับผม ดูนะครับเพื่อนๆเอาไปทำกันได้นะครับไม่ห่วงวิชาครับผม สาเหตุที่ยังไม่ตัดยอดทิ้งเพื่อ เพื่อล่อให้น้ำมันขึ้นไปข้างบนก่อนครับผม ให้ใบเขาสังเคราะห์แสงดูดน้ำขึ้นไปต้นต้นแม่จะได้ไม่ตายด้วย นะครับพอยอดข้างเขาเริ่มมาแล้วเราก็ตัดทิ้งได้เดี๋ยวยอดนี้ก็จะเจริญเป็นยอดหลักต่อไปนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ